สวัสดีครับกลับมาพบกับ ChangNoi รีวิวทั่วไทยและ
พีเกมเมอร์
วันนี้เราซื้อ ของมานะ จาก
Pop Mart
ใช่ มาดูกันขอให้ได้ตัว secret พีชโชว์
Secret
secret มาเริ่มจากเราก่อน โหโคตรยาก
แกะโคตรยาก โอ๊ยฉันนะ
<laughs> โคตรตลก
นะ ขอให้ได้ secret
แทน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 
อย่าดูการ์ดหลับตาหลับตา หลับตาอย่าดู
ว้าตายแล้ว
อะไรสีฟ้าฟ้า อะไรสีฟ้าฟ้า
โอ้หัวโค้งอ๋อฐาน เฮ้ย จับก่อน พีทเอากรรไกรมา โคตรถุงโคตรเหนียว เฮ้ย
เธอได้สีชมพูที่เธออยากได้
แทนแทนแทน
สิ่งที่เราอยากได้เลย
นี่ตัวนี้เลย
โคตรเท่ต่อไปตาให้เกมเมอร์บ้าง
มาพี่เกมเมอร์มันต้องได้ secret แหละ ถึงเราจะไม่ได้ secret แต่เราก็ได้ตัวโปรด
ฉันอยากได้ตัวโปรดมากอ่ะ เธอฉันเจ๋งยากจัง
ทุกคนเราได้ถามแล้ว ขอให้พี่มันได้บ้าง
อะไรวะ ขอลองจับจับอ่ะ
เอามาใกล้ๆกัน
อะไรอ่ะ มันคืออะไร
เนี่ยขอลองจับหน่อย พีทไม่ถาลองปะ
แล้วขอลองดูหน่อยฉันไม่ได้ดูการนะ
เฮ้ย นี่ได้แล้ว
อุ้ยสวย
โคตรเท่ โอ้
ฉันจะแก่เลยนะฉันคิดว่า
มา มาขอไปดู
ตัวที่ฉันชอบต้องมาแหละ
เออ วันนี้เรามากับดวงใช่ไหม พี่เราจะตั้งไว้ตรงไหนวะ อะไรวะ
เธอตัวนี้เราก็อยากได้ ได้แต่ตัวนี้อยากได้ ได้ตัวอยากได้
มา มา เดี๋ยวเราประกอบให้
ได้ตัวอยากได้อะทุกคน
มาเนี่ยขอดูกล่องหน่อย มันเป็นหน้าตายังไง
มันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้
ใส่สร้อยคอด้วย
แต่ว่า
มันประกอบโคตรยาก
เพราะมันไม่มีหมวดสีดำอ่ะ
เออช่างมัน นี่ของพีท
ฉันมีการ์ดด้วย
เอาดิ โคตรเท่ อันอันนี้อันนี้ป้องกันให้
การ
ทุกคนชอบตัวไหนแล้วมาตัวอันนี้คือเบอร์แรกอันนี้คือเบอร์สอง
การมีการด้วย
อุ้ยของพี่มีการดว่าแต่ของเราสวยนะ
นี
พี่ทำไมพี่อยากได้ตัวนี้ใช่ไหม
่ อืม
เราก็อยากได้ตัวนี้ทำไมวันนี้เราได้แต่ตัวที่เราอยากได้วะ กินล้างบ้านพร้อมนะสามสองหนึ่ง
พอแล้วพอแล้ว
มามาเก็บของก็เก็บของเราจะมาวางเลย
เอ๊ะได้ตัวที่อยากได้
ช่วยเก็บของหน่อย What the
วัด
What the
นี่ทุกคนนะ
โคตรน่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
ตัวเราก็ไม่แพ้กัน
ตัวเธอสีชมพูฉันจริงๆฉันอยากได้สองตัวนี้
พีทมัน แต่พีทไม่ได้ แต่พีทก็ได้ตัวที่พีทชอบนะ
อุ้ยน้องน้องน่ารักน้องมีผมเปลีย
เออ
สวยอ่ะน้องน่า
ของเราก็มีผมไหมเนี่ย
รัก ดูดูเธอฉันใส่รองเท้าอะไรก็ไม่รู้
รองเท้าแคแบร์
นี่ ตั้งโชว์ไว้เลยน
มาพี่เราบอกไปแล้วใช่ไหมว่าทุกคนอยากได้ตัวอะไรอันนี้เบอร์สองพีทเบอร์
ี่ หนึ่ง
ดูกันเราจะมาตั้งโชว์เลย ชอบอ่ะมัน
ฉันชอบการ์ดมากนะ
ไหนขอดูได้ขอพีทนั่งได้ใช่ไหมของเรากันยืนได้ มันเหมือนเป็นฝาแฝดกันเลย
นี่
นี่แน่
ยาอันนี้ไม่ใช่เล่นต่อสู้นี่คือโมเดล
อุ้ยสวยเนาะ
เออ เธอต่อไปฉัน
การมันเหมือนที่เล่นเกมเลยทุกคนดู
เธอฉัน ต่อไปฉันจะซื้อเป็นแพ็ค
นี่ทุกคนดูการ์ดมันเหมือนที่เล่นเกมเลย
เธอต่อไปฉัน ต่อไปฉันจะซื้อเป็นแพ็ค
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราขอมีเงินเยอะๆเดี๋ยวเราซื้อด้วยกัน
โอเค ตอนนี้ฉันมีเงินในบัญชีสามหมื่น
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง ChangNoi รีวิวทั่วไทยและ
พีแกมา
พีทพีทค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ๆกล้อง นี่นะ